สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์กับดาวโจนส์ VIP นะคะ ประจำวันที่ 29 ถึง 30 พฤศจิกายน 65 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับดาวโจนส์ VIP ตัวเด่นก็คือ 0 กับ 3 2 กับ 5 0 0 0 2 0 3 0 5 0 6 0 8 2 0 2 2 2 3 2 5 2 6 2 9 0 3 2 3 2 5 0 2 5 1 3 5 6 3 5หรือจะจับคู่เอา 0 3 3 0 0 2 2 0 2 5 5 2 5 3 3 5 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ถ้าจะเป็น 0 ก็ 0 2 0 2 2 0 2 4 0 2 6 0 2 8 เอาอย่างนี้ก็ได้เนาะแล้วแต่ถนัดนะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์5 กับ 8 7 กับ 0 เมื่อคืนนี้เราสลับดาวโจนส์ไปใช่ดาวโจนส์ VIP มันไปเข้า 3 ตัวตรงๆ ของดาวโจนส์เราสลับกันดันไปเข้า 3 ตัวตรงของดาวโจนส์จริงๆเลย 5 กับ 8 7 กับ 0 7 0 7 1 7 5 7 2 7 3 7 5 7 8 7 9 เด้อ 8 0 8 1 8 2 8 3 8 5 8 7 8 9 5 7 0 7 8 6 8 7 3 5 8 0 แล้วก็ 7 8 9 5 0 0 5 5 7 7 5 5 8 8 5 8 7 7 8 8 0 0 8 เนาะอย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ0 กับ 5 มาเหมือนกันต่างกัน 8 กับ 7 3 กับ 2 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทั้ง2แนวทางเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์อย่าลืมกดไลค์นะคะ อย่าดูเฉยๆกดไลค์ให้กันหน่อยเนาะโชคดีทุกคนค่ะ อย่าลืมสลับกันซื้อเด้อนี่ เอามาซื้อทั้งสองอันนี้แหละ เมื่อคืนเราสลับให้ดันเอาดาวโจนธรรมดาสลับไปดาวโจนวีไปเข้า3ตัวตรงๆเลย โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ